อ่าสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ ฝนจะตกแล้วครับดูครับบรรยากาศฝนจะตกแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ลูกค้ามาจากสี่มุมนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้ามาจากนครปฐมนะครับ นี่ครับวิ่งตรงมาตอนแรกว่าจะไปใส่อยู่กำแพงแสนนะครับ ตอนแรกบอกจะไปใส่ที่สาขาบ้านโป่งนะครับวันนี้ใจร้อนมาเลยนะครับบอก ติดตามมานานจากติดตามในช่อง YouTube มานานนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าพี่ก็มาใส่อะไรครับ นี่ครับผม นอนอ่า
ตอนหลังย้ายมาอยู่บางแสนเมื่อก่อนไล่อาหารลำปากกา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ แหมสวัสดีครับผม <laughs> มาจากไหนครับพี่
มาจากกำแพงแสนครับ
อ๋อจากกำแพงแสนนะครับรู้จักล้อตะเก่งได้ไงครับ
โอ้ผมชมอยู่ทุกคืนเลย
เออช่องดูทุกคืน
ผมติดตามมานานแล้ว
อ๋อในช่องไหนพี่ช่อง
อ่ะฮะ
ช่อง YouTube หรือเพจครับ
อ่าเพจกับดูดูทั้งสองอย่างเลย
โอ้ดูทั้งสองอย่างนะครับขอบคุณ
ผมติดตามเป็นแฟนมานานแล้ว
ครับนี่ครับดูขอบคุณมากๆครับพี่ครับ
ครับ
วันนี้พี่เขาอยู่กำแพงแสนนะครับนี่ครับ มาจัด e-band นะครับ e-band นะครับตัวนี้อ่าล้อ e-band ยังไม่ได้เช็ดล้อนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ e-band นะครับรัดด้วยยาง OTANI นะครับหล่อๆเลยนะครับนี่ครับหล่อๆเลยนะ เนี่ยวันนี้ช่างฟิล์มจัดอีกแล้วนะครับโก้ไม่อยู่ฟิล์มจัดหนักครับวันนี้ นี่ ร้านอาจดูรกๆไปหน่อยนะครับกำลังจะขยับขยายแล้วก็ย้ายกันนะครับนี่ นะครับผม
ทะเลาะไอ้กี้
ทะเลาะไอ้เคเคกัดนิ้ว
กี้กัด
เอเหลียงไม่เชื่อง
นั่นยังไม่เชื่องนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูน็อตไอพี่เขาก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมน็อตกัน นี่ครับเจก็อยู่นะครับวันนี้ สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ สวัสดีนี่ครับลูกค้าสี่มุมครับอันนี้ ประจำแน่ๆครับประจำ
ประจำที่นี่เลย
อันนี้ประจำทั้งตระกูล
มีนี่ไหม มีแบบกระดาษอะ
อ๋อไม่มีไม่มีหมึกหมดโอเคเดี๋ยวหาน็อตก่อนนะครับ น็อตจะเป็นน็อตสีเดี๋ยวผมหาน็อตให้แกก่อนสีฟ้า สักครู่นะครับหนึ่งจุด หาน็อตก่อนนะครับนี่ครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวไปดูข้างใน นะครับ หาน็อตครับลกหน่อยครับโอ้โห ไม่รู้อะไร เต็มไปหมดนะครับห้องแต่ผู้ชายโสดนะครับ ของก็จะลกๆหน่อยครับไม่มีเวลาเก็บ โอเคได้น็อตให้ลูกค้าแล้วนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งนะครับนี่ครับล้อแม็กอะไรนี่ครับเราจะทำการขนนะฮะนี่เป็นป้ายของบริษัท LENSO นะครับ ยังไม่ติดตั้งนะครับสั่งเดี๋ยวไปติดร้านใหม่นะครับ ฟิล์มนี่นะ สายสิบเจ็ด นี่นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเสร็จนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บนะครับจบหล่อแน่นอนครับนี่ครับเป็นล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมนะครับ ให้ชมกัน ฟิล์มนิ่งๆนะฟิล์ม <laughs> นะครับ เดี๋ยวติดด้านในดิ กำลังถ่วงนะครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกแกะออก ไหนดูดิ สักครู่นะครับมา ไม่ติดจริง นะครับมาดูครับฟิล์มเอลซิง นะครับวันนี้จัด e-band นะครับ สิบจุดห้าลบห้าเมื่อกี้ อันไหนค่อยๆไล่เอา เราไปติดข้างๆไอ้คราวนี้มันจะเพี้ยนไปใหญ่ครับ เอาลอง สักครู่นะครับสักครู่ นี่ติดนี่เลยติดขึ้นหัวเนี่ยสิบห้า ต่อหัวไปอีกห้านั่นแหละ นะครับ ข้างในอะไรครับไม่มีใครเก่งนะครับไม่มีใครเก่งแต่เกิดนะครับเราฝึกกันไปนะครับ เห็นปะลงแล้วเห็นปะ อ่าสิบห้าวางทีเดียวเลยครับเนี่ย นะครับค่าเหลือสิบห้านะครับไม่ต้องกลัวครับใส่ยางที่ร้านรับรองครับ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวเหงาครับแล้วก็ไม่ง่วงนะครับ กับพือยันยันพวงมาลัย นะครับ <laughs> ถ่วงนิ่งครับไม่ต้องกลัว นะครับนั่งนิ่งเลยครับ <laughs> ไม่ตัดสิบห้าทีเดียวแปะไปเลยแล้วเศษเราไว้ใช้ที่อื่น ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับติดตามและ ฝากติดตามร้านใหม่นะครับที่กำลังจะไปเปิดนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับเนื่องจากว่า พ่อของช่างโก้ได้เสียชีวิตลงนะครับ ก็เลยอาจจะผมต้องขยับขยายกันสองคนนะครับใครมีน้ำใจจะมาช่วยเชิญนะครับ ขนย้ายตั้งแต่วันศุกร์นะครับขนย้ายตั้งแต่วันศุกร์นะครับวันศุกร์วันเสาร์นะครับสองวันนะครับคนไหนว่างมาเชิญเลยครับ นะครับเดี๋ยวเลี้ยงน้ำอารมณ์สองขวดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงนะครับใส่ข้างโน้นก่อนก็ได้บ้างฝั่งโน้นแก่ยัง ฝั่งโน้นแก่ลากสายลมลากนี่ไปหัวบล็อกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะ นะครับช่างฟิล์มจะจัดให้นะครับวันนี้นะครับ จะหาลูกบล็อกให้ก่อน เจอลูกบล็อกหรือเปล่านะครับแต่ดูก่อน ฟิล์มมาลูกบล็อกไปยังสิบเจ็ดอ่ะ เออ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมาดูการเก็บงานให้ลูกค้าหน่อยนะครับอาจจะวุบวับวุบวับไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะดูให้ เฟฟเฟฟถอดล้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ให้ มั่วนะครับ นี่ครับ อ่ะเขย่าเอ้ยนี่มีโอ้โห นี่ครับ เก็บงานครับสีดำสีดำเก็บง่ายครับ <laughs> พ่นปุ๊บแห้งปั๊บนะครับนี่ครับเดี๋ยวชมกัน ครับ อี แบนครับราคาเบาๆครับ น็อตจุ๊บพร้อมนะครับ อ่านั่นแหละ ไม่ต้องสายนะครับไม่ต้องสายครับนี่อย่างเงี้ย บางๆบางพ่นห่างๆหน่อย นะครับพ่นพ่นพ่นเก็บ เก็บง่ายครับเก็บสีเก็บง่ายครับสีดำ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลั่นอย่างงี้นะครับมันลั่นนะครับ ใส่เลยครับ เบาๆครับ อ่า โยกไอเคขึ้นหน่อยเดี๋ยวพี่ยกให้ โยกไอเคขึ้นหน่อยนะครับ ไอเคตกนะครับ หาตังค์ซื้อไอเคใหม่ก่อนนะครับ <laughs> ได้ไหม โอเค ใส่ทีเดียวให้ตรงเลยนั่นแหละ อ่านั่นแหละเดี๋ยวเอาฝามาครอบด้วยนะ ฝาครอบเก็บงานด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง สักครู่นะครับเดี๋ยวเอาฝาก่อน นี่นะครับ อ่ะเนี่ย อ่ะยิงก่อนก็ได้ ยิงก่อนยิงก่อน ยิงตรงข้ามกันนะ นั่งเท่าๆกันยิงเบาๆค่อยๆสโลว์เข้า ปรับยิงเบอร์หนึ่งพอให้มันสโลว์เข้าซ้ายขวาก่อน แต่มันจะเอ้ยถอดลูกบล็อกออกก่อนอย่าไปต่อสิบเก้า สิบเจ็ดดิ ตายแล้วนะครับ จังฟิล์มเราจะเอาสิบเก้าต่อตัวสิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้ครับ เป็นมุกนะครับ <laughs> เออเบายิงตัวข้างบนบนเออ ให้มันนั่งบ่าก่อนอ่านั่น โอเค ใส่เบอร์สามเลย
ตอนนี้มันจะเข้าบาร์มันพอดีนะ
น็อตเริ่มเริ่มน็อตเริ่มน็อตเริ่มคลายนะฟิล์มนะน็อตบล็อกลมอ่ะเห็นปะ อ่า ให้น็อตมันนั่งบ่าครับให้มันนั่งเท่าๆกัน นี่นี่น็อตน็อตน็อตหกเหลี่ยมจะหลุดแล้วนะเห็นไหมที่บล็อกลมเห็นปะ เห็นปะที่น็อตหกเหลี่ยมที่บล็อกลมเห็นปะอ่านั่นน่ะเดี๋ยวเสร็จงานแล้ว อย่าลืมซ่อมบำรุงไง นะ อ่ะ นะครับปิดฝาครับอุ้ยแหมหลุดมือนะครับไม่เป็นไรครับ เวลามีการพลาดพลั้งกันได้นะครับกดแล้วเคาะใหม่ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับเนียนๆครับ หล่อๆครับนี่ไงครับ ไงครับหล่อๆเลยครับ ถูกถูกใจทั้งเจ้าของรถนะครับ แล้วก็ถูกใจเจ้าของร้านนะครับ <laughs> อ่ะเอามาพ่นหน่อย นี่นี่กระป๋องสีนู่น มันตื่นเต้นอยู่นะครับ อะไรนะไปหมุนหมุนหมุน พ่นตรงดุมกลางมันอ่ะมันจะเห็นชัดพวกนั้นอ่ะ อ่านั่นแหละ โอเคใส่เลยเดี๋ยวเราเช็ดแม็กตาม นี่ครับหล่อๆครับหล่อจริงๆนะครับดูครับนี่ยังไม่ได้เช็ดนะครับถ้าเช็ดจะหล่อกว่านี้อีกนะครับ ทางฟิล์มนะครับ ฟิล์มทีละอย่างนะครับ <laughs> ไม่ยกน็อตไปด้วยนะครับ อ่าครับสวย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยหล่อๆนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับสวยๆกันนะครับนี่ครับหล่อๆเลยนะครับ สวยฟิ้งครับตัวนี้มันจะได้กันขอบเห็นไหมพี่ใช่ไหม มันจะพอดีมันจะมีกันขอบ
มันมันล้นออกมา
อ่ามันจะพอดีพอดี ที่คราวเนี้ยมันจะติดดึงนิดๆเห็นไหมแต่ดีกับถ้าใส่สองสี่สองเนี้ยแก้มมันจะยุบลงไปเยอะ มันก็จะดูไม่ค่อยสวย นะครับมันก็จะล้นออกมาให้เห็นขนาดเนี้ย
แต่ยางขนาดนี้ไม่น่าจะดึง
นี่ครับเห็นป่ะพอดีมันจะมันจะพอดีพอดีเห็นป่ะ
ไม่น่าจะเหลือย
พอดีซูมมันจะไม่หลบออฟสามแปดแปดนิ้วครึ่งนะ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับ สวัสดีครับ